สวัสดีครับ เซลล์อ๋อง Toyota โคราชหนึ่งเก้าแปดแปดจะมารีวิวรถให้ชมกันนะครับ
ครับผมสวัสดีครับอ่าผมเซลล์อ๋องนะครับจาก Toyota โคราชหนึ่งเก้าแปดแปดสำนักงานใหญ่นะฮะติดบขสใหม่โคราชนะครับผมวันนี้ยืมรถลูกค้ามาจะเป็นสี่
อ่า
ประตู Z-EDITION เกียร์ออโต้นะครับผม
ครับผม แล้วก็ถ้าเป็นตัว Smart Cab ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
Smart Cab จะเริ่มต้นตัว Entry อยู่ที่ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะ
อืมมีสีอะไรบ้างเหรอครับ
มีสีขาวอ่ะสีขาวนี่พิเศษอย่างหนึ่งนะฮะลดอีก เจ็ดพัน บาท จะเหลือ
โอ้ลดเจ็ดพันบาทเลยเหรอครับ
หกแสนหนึ่งหมื่นสองพัน บาท
อ๋อ
อืม
ลดลงเยอะเหมือนกันนะนี่
ใช่ใช่ลดอีกเจ็ดพัน
ครับ
คุ้มค่าคุ้มราคาครับถ้าเกิดเป็นสีตัวอื่นก็จะมีอีกสามสีก็คือสีบรอนซ์เงินสีเทาที่เอามารีวิววันนี้เนาะแล้วก็เป็นสีดำนะครับ
ครับ คันนี้เป็นรุ่นไหนเหรอครับ
อันนี้เป็นสี่ประตูออโต้ตัว Z-EDITION นะฮะจะอยู่ที่ เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท
ครับ
นะฮะสีขาวลดลงอีก เจ็ดพัน เหมือนกัน
ครับ แล้วถ้าเป็นตัวเกียร์ธรรมดาล่ะครับราคาเท่าไหร่
เกียร์ธรรมดาจะอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท
ครับผม
นะครับผมได้สี่ประตู
แล้ว
Z-EDITION ไปใช้เลย
ครับ แล้วคันนี้มีการตกแต่งอะไรบ้างครับ ผมดูนึกว่าเป็นตัวสูง
อ่าอันนี้ลูกค้านะครับ ลูกค้าที่ซื้อไปนะฮะเป็นตัว Z-EDITION นะครับแต่ใส่แต่งแม็กขอบสิบแปดนะฮะ
อ๋อครับ อ๋อครับ
แล้วก็ใส่บันไดเหมือนตัว Prerunner นะครับอย่างที่เราเห็นกันมันจะคล้ายๆยีราฟแคระนะครับผม
ครับผม
อ่าอันนี้ก็ได้ตัว Z-EDITION ไปเลยตัวนี้เป็นตัวใหม่นะครับเป็นตัว Wide Body ก็หมายถึงว่าตัวเขานะฮะทำ
ครับ
Wide Body มาแล้วนะครับ
อ๋อ
ตัวนี้
ไม่ล้นเลยนะครับนี่
ไม่ล้นฮะลูกค้าไม่ได้โหลดไม่ได้อะไรนะฮะคันนี้พร้อมใช้งาน
แม็กนี้สิบนิ้วสี่ล้อเลยไหมครับนี่ผมดู
สิบนิ้วสี่ล้อเลยครับพร้อมใช้งานเลยฮะ
ครับ ครับ แล้วตัวใหม่นี้มันมีอะไรที่ปรับปรุงมาใหม่บ้างครับ ในส่วนของพวกตัวเครื่องยนต์พวกระบบต่างๆครับ
เดี๋ยวเครื่องยนต์นะฮะของ Revo ตัวนี้นะครับผมอ่าเรามาดูเครื่องยนต์กันเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าสี่ร้อยนิวตันเมตรนะฮะในเกียร์ออโต้อ่าลูกค้าติดค้ำฝากระโปรงนะครับเพิ่มนะฮะ
เปิดง่ายมากเลยนะครับเนี่ย
เปิดง่ายนะครับผม
ฮะ
เป็นหัวฉีด Diamond Tech นะครับผม ไอ อาร์ นะฮะ
อ๋อ ระบบ ไอ อาร์ นี่ทำงานยังไงครับ
ก็ควบคุมความเร็วและการฉีดน้ำมันนะฮะให้ตรงกับตอบสนองกับผู้ขับขี่และประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้นด้วยนะครับผมอันนี้ลูกค้าลูกค้าแต่งแต่งเครื่องเสียงเนาะก็จะมีตัวติดติดทางเครื่องเสียงมาเพิ่มนะฮะคันนี้
อ๋อ ผมขอดูภายในได้ไหมครับ
ได้ครับนะมาดูภายในกันคันนี้ยืมยืมลูกค้ามานะฮะอ่าเชิญครับ ตัวนี้เป็น สี่ ประตูออโต้นะฮะอย่างที่บอกนะครับ ก็จะมีตัว Eco Mode Power Mode มาเลยนะครับผม
รถใช้งานนะครับ
อ่ารถใช้งานฮะแล้วตรงนั้นนะครับที่เราเห็นอันนั้นลูกค้าแต่งเพิ่มนะจะเป็นเขาเรียกอะไร pre
พีพี
pre ปรับ
เอ็ม อ่ะ
preamp นะครับ อ่านะฮะ
อันนี้จอได้เปลี่ยนไหมครับ
จอไม่จะเปลี่ยนครับจอเดิมนะฮะ
อ๋อจอเดิมโรงงานได้อย่างนี้เลยครับ
ได้เลยครับ สามารถต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้นะครับ
อ๋อวิ่งน้อยมากเลยครับสองพันกว่า
วิ่งน้อยครับวิ่งน้อย
ฮะ
อ่ามีติดทวิตเตอร์ติดอะไรเพิ่มเพิ่มมาเลยนะฮะ
โอ้เครื่องเสียงนี้ใช้ได้เลยนะครับนี่
ฮะใช้ได้เลยครับ พร้อมใช้งาน ฮะแต่งสวยๆเลยนะครับ
ครับผม
อ่านี่ครับ ถ้าเกิดสนใจ ตัว Revo Z-EDITION นะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวแคปหรือว่าตัว สี่ ประตูนะครับ ตอนนี้
ติดต่อได้ช่องทางไหนบ้างครับ
ตอนนี้มันก็มีแฟนเพจนะฮะที่อ๋อง Toyota โคราช หนึ่งเก้าแปดแปด นะครับ by อ๋องนะฮะแล้วก็ช่อง
ครับ
YouTube อ๋อง Toyota New Car นะครับผม
ครับขอถามอีกนิดนึงครับคันนี้ต้องใช้เงินดาวน์ไหมครับในส่วนของการซื้อรถนะครับ
เอาจริงๆแล้ว มีดาวอยู่ห้าเริ่มดาวได้ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของราคารถ
อ๋อต้อง
แต่ตั้งเนี้ย ทางนี้ทางนั้นเดี๋ยวผมดูให้ดูให้
อ๋อได้ได้
พิเศษให้สำหรับลูกค้าทุกท่านเลย
ครับผม
ครับอ่ะวันนี้ผมขอจบ รีวิวเพียงเท่านี้เนาะยังไงสนใจยังไงถามออกมาได้นะครับ ขอบคุณครับ